ค่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเปิดก้อน การเรียงก้อน แล้วก็การดูแลเห็ดนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็คือถ้าก้อนเห็ดเต็มแล้วนะคะ ก็คือถ้าก้อนเห็ดเป็นก้อนสีขาวหมดเลยแบบนี้นะคะ ก้อนที่เต็มแล้วคือจะเป็นก้อนสีขาวแบบนี้ อันนี้ก็คือก้อนยังไม่เต็มนะคะ จะมีก้อนเป็นสีขี้เลื่อยแล้วก็มีเส้นใยเห็ด ก้อนเต็มจะต้องเป็นก้อนแบบนี้นะคะ พอถ้าเต็มแล้วเราก็จับเขามาเรียงในชั้นในโอ่งก็คือเรียงแนวนอนแบบนี้นะคะ เรียงแนวนอนเป็นชั้นเป็นชั้นตามลำดับ ตามวัสดุที่เราใช้ถ้าเราเรียงในโอ่งเราก็เรียงแนวนอนแบบนี้เรียงเป็นตั้งเป็นตั้งขึ้นไปจนเต็มโอ่ง ถ้าเราเรียงในชั้นวางของหรือในโรงเรือนแบบนี้นะคะ เราก็จะเรียงเต็มทีละชั้นชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3พอก้อนเต็มแล้วอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเปิดหน้าก้อน ถ้าก้อนเต็มนะคะ ก็คือก้อนที่ได้ไปนะคะ ก็คือจะมีกระดาษหนังสือพิมพ์ปิดแบบนี้นะคะ แล้วด้านในก็จะเปิดออกมาจะมีเม็ดข้าวฟ่างแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเปิดหน้าก้อนก็คือง่ายๆเลยค่ะ หาได้ในครัวเรือน ก็คือช้อนนะคะ เราจะใช้บริเวณด้ามช้อนนะคะ ควักเข้าไปนะคะ ที่หน้าก้อนเห็ดเขี่ยเม็ดข้าวฟ่างนะคะ ที่อยู่ด้านในก้อนนะคะ ออกมาให้หมดให้หน้าก้อนสะอาดนะคะ แบบนี้นะคะก็คือเขี่ยเอาเม็ดข้าวฟ่างออกมาให้หมดทำไมนะคะทำไมจะต้องเขี่ยเม็ดข้าวฟ่าง เนื่องจากเม็ดข้าวฟ่างเนี่ยค่ะก็เป็นเชื้อเห็ด ถ้าเวลาเราเปิดก้อนเราต้องเขี่ยเม็ดข้าวฟ่างออก เพื่อที่จะไม่ให้เม็ดข้าวฟ่างเนี่ยค่ะ ดึงเชื้อราเขียว มากินหน้าก้อน เราจะต้องทำความสะอาดหน้าก้อนให้สะอาด แล้วเราก็จะเรียงใส่ชั้นนะคะทำแบบนี้ทุกก้อนที่ได้ไปเลยนะคะ10ก้อน20ก้อนเปิดแบบนี้ให้หมด เสร็จแล้วก็มาเรียงไว้นะคะ เราก็จะทำการรดน้ำจะใช้สายยาง ใช้ขันหรือใช้ฝักบัวก็ได้นะคะ ให้เราลดผ่านบริเวณด้านหลังลดผ่านด้านหลังนะคะ ด้านหลังของก้อนน้ำก็จะไหลลงในส่วนข้างล่างอย่าฉีดเข้าไปในก้อนเด็ดขาดนะคะ ถ้าสมมติเราลดน้ำฉีดสายยาง หรือว่าฉีดสเปรย์ฉีดได้ แต่ให้บางๆ ห้ามเอาสายยางฉีดบริเวณหน้าก้อนนะคะ ให้เอาสายยางลดผ่านหลังก้อน หรือเอาฝักบัวขันน้ำช่างตักลดด้านหลังก้อนเท่านั้นนะคะ พอลดไปประมาณ 3-7 ถึง 10 วันนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศ เห็ดก็จะเริ่มออกดอกแบบนี้นะคะ เล็กๆนะคะ เห็ดจะเริ่มออกดอกเล็กๆขึ้นมาประมาณ 2-3 วันเห็ดก็จะเริ่มออกดอกนะคะ หลังจากเปิดไปแล้ว แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ ดอกแรกๆ ถ้าสมมุติว่าเขาเริ่มออกดอกเขาจะมีดอกเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ขึ้นมาในก้อน อันนี้ก็คือเป็นดอกเห็ดกำลังฟอร์มตัว พอฟอร์มตัวเสร็จแล้วผ่านไป 1-2 วันเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเริ่มโตเป็นแบบนี้นะคะ เท่านี้สามารถเก็บได้นะคะ เริ่มเก็บได้แล้ว หรือจะปล่อยให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะ ก็สามารถเก็บได้ ก็คือจะขนาดประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเก็บที่ขนาดประมาณนี้ก็คือ ใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ ประมาณนี้เราก็จะเก็บได้ เวลาเราเก็บนะคะ เราจะทำการเก็บเห็ดก็คือให้เราจับคอก้อนเห็ดไว้นะคะ แล้วก็โยกโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็หมุนดอกเห็ดออกมานะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เราก็จะจับแบบนี้นะคะ อย่าโคนไปอย่างนี้นะคะ จับตรงนี้จับคอก้อนเห็ดที่เราเห็นนะคะ เป็นพลาสติกให้แน่นๆ แล้วก็โยกดอกเห็ดไปดอกเห็ดมา ดอกเห็ดก็จะหลุดออก มาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหน้าแรกมันอาจจะมีเม็ดข้าวฟ่างติดมาด้วย เวลาเราเก็บเห็ดเสร็จแล้วให้เราด้ามช้อนนะคะ เช็ดทำความสะอาดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยแล้วก็สะกิดหน้าก้อนทำความสะอาดเศษซากเห็ดที่มันเหลืออยู่ข้างใน ให้สะอาดนะคะ ทำอย่างนี้ทุกครั้งหลังการเก็บเห็ดนะคะ เพื่อที่จะให้หน้าก้อนเนี่ยสะอาด แล้วก็ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ถ้าหากว่าเรานะคะ ไม่เก็บพวกเศษซากนี้ออก เศษซากพวกนี้มันจะเน่าอยู่ในก้อนเห็ด มันจะทำให้มีแมลงหวี่มาไข่เป็นหนอน เห็ดก็จะไม่ออกดอกนะคะ ดังนั้นการดูแลหน้าก้อนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็คือทำความสะอาดเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเห็ดก้อนเดิมเนี่ยค่ะ เขาจะพักตัวไปประมาณ 7-10 วัน เขาก็จะวนมาออกอีกรอบหนึ่งนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆประมาณ 3-4 เดือน 6 เดือนขึ้นอยู่กับการดูแลของเรา ถ้าเราดูแลก้อนดีเห็ดจะออกนาน แต่ถ้าดูแลก้อนไม่ดีเห็ดก็จะออกได้แค่แป๊บเดียว ก้อนเขาก็จะเสียนะคะ ดังนั้นนะคะก็คือการรดน้ำ การเก็บเห็ด การทำความสะอาดหน้าก้อนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ วันหนึ่งควรรดน้ำอย่างน้อยก็คือเช้ากับเย็น ถ้าฝนตกไม่ต้องรดก็ได้ในช่วงเย็นนะคะ แต่ถ้าแดดออกร้อนจ้าๆก็คือรดเช้าเที่ยงเย็น แค่นี้เองค่ะ เห็ดก็จะออกดอกได้แบบสวยงามอย่างที่เราเห็นกันอยู่ ที่ฟาร์มเราก็จะรดแค่2เวลาเช้ากับเย็นช่วงนี้เพราะว่าฝนตกค่อนข้างดีนะคะ เห็ดเขาจะออกสลับกันนะคะ ก้อนหนึ่งออกก้อนหนึ่งพัก ก้อนหนึ่งออกก้อนหนึ่งพัก อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ